ไม่เอาจับขวดมือเดียวให้แม่ดูก่อน ตก จับขวดมือเดียวให้แม่ดู จับขวดมือเดียวให้แม่ดู จับไง เอ๊ะจับขวดมือเดียวให้แม่ดูหน่อย <laughs> ไม่เอา จับมือเดียว จับมือเดียว จับมือเดียวนี่จับมือเดียว จับไง อ่ะ จับมือเดียว จับมือเดียว <laughs> ทำยิบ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 อ่ะ จับมือเดียว จับมือเดียวอ่ะจับขวดมือเดียวยังไงนะอ่ะจับขวดมือเดียวยังไงอ่ะจับมือเดียว จับมือเดียวก่อน จับมือเดียวก่อน ไม่เอาอ่ะจับมือเดียว จับมือเดียวมันเท่มากเลย จับมือเดียวก่อน จับมือขวดมือเดียว จับขวดมือเดียวก่อน จับมือขวดมือเดียวมันเท่มากเลยค่ะ เอาชูหน่อย ชูหน่อยเอาชูขวดนมหน่อยเนย เนยชูขวดนมหน่อยเร็ว ชูขวดนมหน่อยเร็ว เร็ว ชูขวดนมก่อนเร็วไหนจับยังไง จับขวดยังไงไหนจับขวดมือเดียวยังไง จับก่อนเร็ว อ่ะยกขวดหน่อย ยกขวดหน่อย ยกขวดหน่อยเร็ว ยกขวด ยกขวดชูขึ้น ชูขึ้น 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 ชูขึ้นหน่อย ชูขึ้นหน่อย <laughs> อ่ะชูขวดขึ้นหน่อยเร็ว น้ำลายย้อยแล้ว เร็ว <laughs> ให้ชูขวดหน่อย <laughs> เห็นไหมจับขวดมือเดียวเก่งไหมคะ น้องเนยจับขวดมือเดียวเก่งไหมคะ น้องเนยจับขวดมือเดียวเก่งไหมคะ